เหรอ
คือบางทียังจำของตัวเองไม่ได้เลย
เฮ้ยโอ้โห อ่ะข้างล่างรู้ไหมเพื่อนๆรู้ไหม เอาของมาอย่างวันเกิดเขา ห้า
ห้าเดือนอะไรครับ
เออผมคิดอยู่แล้วฮะ ห้ามกราฮะ
ห้ามกรา
ใช่ปะ
เออ
จำได้
แล้ว
ห้ามกราสองห้าสี่สอง
แล้วแต่เพลงก็สองห้าสองสาม
ไอ้คนฉวยโอกาสโอ้อ่ะอาโปอ่ะวันเกิดเขาอ่ะ ยี่สิบสี่กุมภาโปรดของไมค์คือสีอะไรนะถ้าพร้อมแล้วไมค์เขียนอาโปเขียนครับสีโปรดของไมค์นะครับดูไปข้างล่างห้ามห้าม spoil นะ เออคุณเขารู้อยู่แล้วคุณยังต้องขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามดูสิ สีอะไร แล้วอาโปตอบว่าก็ต้องสีเขียวอยู่แล้วนะครับผม
ถ้าใครนึกไม่ออกก็เหมือนกระป๋องที่อร่อยอร่อยครับ
ใครมี
ไม่ใช่
ก็เกินก็เกินไป
แต่สวยๆครับสีเขียวสีเขียวนี่น่ากิน
ก็ สีเขียวน่ากินนะครับผมโอเคมาต่อไปครับทีนี้เรามากันที่อาโปตอบบ้างสีโปรดของอาโปคือสีอะไร อาโปตอบยัง ยังนะยังนะ ก็ข้างล่างก็ spoil ใหญ่เลยอย่างนี้ไม่ก็ตอบถูกหมดสิเธอ พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วมาดูกันหนึ่งสองสามตอบถูกไหม สี ส้ม
ไม่ไม่ส้มก็เขียววันนี้เลือกเขียว
เลือกเขียวคุณตอบว่า
สีอิฐสีอิฐก็คือสีส้มมันแหละ
สีสีส้ม
ไม่พบโปจะมีการเปลี่ยนความชอบสี ไปเป็นทุกไตรมาสจริงๆบอกมาสิ
รอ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 
ไม่
ไม่เชื่อพี่
คือคือจริงๆแล้วพื้นฐานเลยอ่ะ
เออ
ผมผมชอบสีเขียวขี้ม้ากับ
อ่าฮะ
กับสีอิฐ
โอเค
หรือว่าสีหนังอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แล้วพอพอผมได้เจอพี่ไมค์อ่ะผมรู้สึกว่า เขาชอบ
เอาไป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 ไอ้จังหวะที่พอได้เจอพี่มาไม่รู้ทำไมเท้าพี่มันจิกว่ะ มีใครเป็นบ้างอ่ะ เฮ้ยเราไม่ดูกันเลยนะ ปลายเท้ามันจิกลงไปเลยอ่ะแล้วไงต่อ
เกือบล้มไงเกือบ ไม่คือผมคือผมแค่รู้สึกว่า คือเหมือนผมเคยพูดกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยแบบคนคนบ้าอะไรมันชอบสีเดียวกันหมดทั้งตัววะอะไรเงี้ยผมเห็นเขาชอบสีเขียวแล้วแบบ ชอบไปเลยเดี๋ยวลบล้างให้
อ่าวันนี้เราเลยเลือกเป็นสี
เขาแบบ เขาเขาแบบมีบางทีแบบว่าเฮ้ยพี่วันนี้ใส่บ็อกเซอร์สีอะไรสีเขียว แบบเรียกเขาเขาเรียกว่า all green
อ่าโอเค
เทสคุมโทนสัตว์
คุมโทนให้หมด
คุมโทน
ทั้งนอกและใน
เออ
บางทีไม่ต้องบอกกันก็ได้ ไอ้พวกจุดซ่อนเร้นเราเก็บไว้รู้คนเดียวไงไหม
โทษนะครับ
เออ อันนี้สลับไปอันนี้สลับไปโอเคถือว่าข้อข้อนี้ก็ให้นะเพราะว่ามันก็เออมันก็สีอิฐนะโอเคครับข้อต่อไปนะครับเริ่มที่ถามไมค์ก่อนนะอาหารไทยที่ไมค์เนี่ยชอบที่สุดครับผมถ้าพร้อมแล้วลองเขียนเลยอโปต้องทายให้ถูกอาหารไทยที่ไมค์เนี่ยเขาชอบที่สุด
เขาบอกพี่มากินทุกอย่าง
ชอบที่สุดนะชอบที่สุดร่มที่ดี คือร่มไทรทอง เมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยคิดว่าร่มสีเทา ตอนนี้เข้าใจว่าร่มไทรทอง
นี่ คุณแม่เขานั่งยิ้มอยู่บ้านแล้วนะ
โอเคทั้งสองท่านตอบเรียบร้อยนะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามดูกันครับไมค์ตอบว่ายำผักบุ้งกรอบน้ำใสอโปตอบส้มตำปลาร้า
คือจริงๆผมเห็นภาพนี้อยู่ในหัวแต่ผมแค่จำชื่อไม่ได้
ไม่อโปนี้เข้าใจเมนูนี้โคตร
รู้
specific เลย
ครับผม
มันคือยำผักบุ้งกรอบน้ำใส
น้ำใสข้อแรกเลยมันมีผักสีเขียวมันเลยน่ากิน ข้อที่สองก็คือ ที่ต้องเป็นน้ำใสเพราะถ้าเราเคยกินจะมีน้ำยำแบบน้ำยำแบบพริกเผา
อ่าใช่
อ่ากินแล้วรู้สึกเลี่ยนๆ
อ่า
ผมเลยชอบน้ำใสแล้วกินได้ตลอดต้องลองดูลองไปสั่งก็ได้ครับยำผักบุ้งกรอบแบบ
น้ำ
ยำน้ำใสกับยำแบบพริกเผา
อ่า
มันจะต่างกัน
เขากินเผ็ดไหม
เขากินเผ็ดมาก
กินเผ็ดมาก
เผ็ดจนผมแบบกลัวเลย แบบรู้สึกมวนท้องแทน
เออเคยมีคนบอกมาว่าเขาเผ็ด
เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เขานั่งจิกเท้าเลยนะ
มันมันอาการเหมือนพี่เมื่อกี้นะครับมากันที่เมนูครับอาหารไทยที่อาโปชอบมากที่สุดมาทายให้ถูกนะสู้ๆอาหารไทยที่อาโปชอบมากที่สุดครับถ้าพร้อมแล้วเชิญตอบครับ คิดว่าอะไร อะไรนะ แกงเทโพ คิดไม่ออกไหม อาโปได้ไหม เขาตอบแล้วเรียบร้อยถ้าพร้อมแล้วมาดูกันหนึ่งสองสามครับผมแกงจืดไข่น้ำ ดื่มคู่กับ ดี เซเว่น รสโยเกิร์ต กลิ่นโยเกิร์ตอร่อยมากผมชอบอโปตอบว่า
คือผมอาจจะอ่านไม่ออกเดี๋ยวผมแปลให้ฟัง
ว่า
ผมเลือกแตงโมปลาแห้งเพราะว่าแม้แต่ผมเอง
อ้าว
คือเขาคือขนมหวานที่มีรสชาติเค็มนิดนึง
อ่าฮะ
ของปลาแห้งคือแม้แต่ผมเองผมยังนึกไม่ออกเลยว่าผมชอบอะไร
อืม เออมันยากเหมือนกันนะบางทีถามตัวเองตรงเนี้ยตอบยากเหมือนกัน
เพราะผมชอบขนมหวานมากกว่าผมกินขนมหวานก่อนข้าว
อ่า
คือกินข้าวเพื่อให้อยู่รอดแต่จริงๆแล้วชอบขนมหวาน
อ่าขนมหวานที่ว่านี่ต้องเป็นขนมไทยไหมหรือว่าแบบเค้กใดๆก็ได้หมดเลย
ผมชอบทุกสิ่ง
อ่า
เพราะผมเป็นคนหวานหวาน
อ่า โอเค ได้เลยทีนี้จากเมนูอาหารครับขนมหวานเรารู้แล้วเรามาที่ผลไม้บ้างแล้วกันฝั่งนี้ฮะผลไม้ที่ไมค์ชอบมากที่สุด
ไม่บอกเขาทำไมเล่า
ช่วย เลยเอาให้เต็มที่เลย
เอาผลไม้ที่ชอบอันดับสองแล้วกันครับอันดับสองนะ
อันดับสองนะโอเค
อันดับสอง
เปลี่ยนกันฉุกเฉินอย่างนี้ผลไม้อันดับสองที่ไมค์ชอบที่สุดขอให้อโปทายถูกเสียดายน่าจะคิดบทลงโทษเอาไว้ว่าถ้าใครตอบได้น้อยกว่ากันน่าจะมีทั้งบทลงโทษหนึ่ง คิดเลย อ่ะและเกมก็จะเริ่มจริงจังขึ้น <laughs> ดูกันแล้วพร้อมแล้วอโปตอบว่ามะม่วงเปรี้ยวกินคู่กับกะปิครับผม จักรวาลผลไม้ถ้ามันแตกกิ่งก้านสาขามาได้สองผลไม้นี้อยู่คนละฝั่งเลย
เปรี้ยวเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เวลาไปกองไงเหมือนผมตอบตอบแกงจืดไข่น้ำเพราะเขาจะชอบสั่ง
อ๋อ
แทบจะทุกครั้ง
ผมผมนึกเมนูไม่ค่อยออกเมนูที่ไม่ค่อยเผ็ดไง
อ่า
จะเล่นเมนูที่ safe ที่สุด
อ๋อโอเค
อ่า
เออแต่ว่าเขาอาจจะชอบสิ่งนี้นะเขาอาจจะชอบแบบ
ราสเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่แต่ว่า
ไม่ค่อยได้ทาน
แต่ว่าภาพลักษณ์เขาจริงๆอ่ะเขาผมภาพลักษณ์ที่เห็นในหัวเขาชอบหยิบ มะม่วงจิ้มกะปิ
จริงไหม
เอามันอยู่ในกองไง ก็แต่ว่าอร่อยครับอร่อยทุกอย่างอร่อยหมด
อ่า โอเค
อันนี้ ของจริง
ก็ตายแล้ว
คือพี่ไมค์เนี่ยเป็นคนที่แบบว่า
เอ๊ะ
ทุกครั้งที่พูดถึงอาหารหรือเห็นอาหารนะผมว่าจินตนาการเขาล้ำนะ
เออ เออ ทำไมอ่ะ
เหมือนน้ำลายจะไหลทุกครั้ง แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งไปถ่ายโฆษณาด้วยกัน
เป็นไง
มันจะเป็นแบบโฆษณาขนมปัง
อืม
แล้ว มันเหมือนมันเป็นซีนที่มันแบบต้องละลายเนยอ่ะแล้วเขานั่งจ้องเนยอ่ะ
อืม
นั่งจ้องนั่งจ้องสิบรอบอ่ะแล้วนั่งดูดน้ำลายทุกรอบ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่มีความเบื่อบ้างเลยเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นมา
มันหอมครับ ไม่มันก็มีจินตนาการไงเวลาเราคิดถึงอะไรอร่อยอร่อยลองทุกคนลองหลับตา
หลับตาอยู่อ่ะทุกคนหลับตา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 
ลองคิดภาพตามผมว่าสมมุติเรามีขนมปังหนึ่งชิ้นวางด้วยเนย
อือหือ
เข้าเตาอบ
อืม
มันค่อยๆละลาย แล้วเราออกมาปั๊บ
จุยซี่
อ่าออกมาปั๊บแล้วแม่แม่หรือเพื่อนหรือพี่หรือพ่อก็ได้เดินมาปั๊บแล้วก็เอา ดี เซเว่น มาเสิร์ฟให้ปุ๊บ
โอ้
แล้วกินคู่กันปุ๊บอ่าลูกค้าไม่ด่าผมนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องมันมันต้องเป็นสร้างภาพเห็นเห็นเป็นภาพชาอุลง
อืม
แต่มันน่ากินจริงๆเวลาเวลาเราจินตนาการเรื่องอาหารมัน
อ่า
ผมว่าการกินเป็นเรื่อง
ของคุณคือ
ก็แรกกันทุกอย่างแล้วอันที่สองคือเกี่ยวกับนม
เกี่ยวกับนม แล้วครัวซองอยู่ไหนอ่ะพอ
ทุกอย่าง
ทุกสิ่ง
ทุกสิ่งสต็อก
อ่า
โอ้ ตั้งแต่เริ่มขึ้นเวทีมาพี่แอบเห็นความเจ้าชู้ลังเลโปเยอะมากเลย
แต่เมื่อกี้ผมบอกทุกคนไปแล้วนะ ฉันจะไม่เจ้าชู้
พี่ก็ได้ยินพี่เป็นสักขีพยาน เอออ่ะให้คุณเคลียร์ก่อนชอบครัวซองหรือว่าขนมที่มีนมมากกว่ากัน โอเคกลับมาที่คำถามต่อไปนะฮะคำถามต่อไปเป็นเรื่องของการไปท่องเที่ยวบ้างละคุณสองคนชอบเที่ยวชอบมาก
ชอบมาก
ชอบเดินทาง
ใช่
หนึ่งสองสามดูกันครับทะเลและทะเลถูกต้องปรบมือให้กันหน่อย เพราะอะไร เป็นคำถามแรกที่แบบว่าตอบมาได้ตรงกันเป๊ะตัวหนังสือตรงกันเป๊ะนะฮะจริงไหมชอบทะเลมากกว่า
เขาชอบทะเลมากกว่าแต่จริงๆแล้วผมอ่ะผมเคยชอบทะเลแต่ผมชอบตอนนี้ผมชอบภูเขาเพราะมันมีทั้งแม่น้ำแล้วก็มีทะเล
อ่าโอเค ชอบทะเลมากกว่า
เหมือนกันเพราะว่าเวลาไปทะเลก็จะมีภูเขาด้านหลัง จริงๆแบบไปภูเก็ตเงี้ยมันจะมีภูเขาทะเลภูเขาทะเล
นึกออกไหม โทษนะโทษนะทำไมวะทำไมพี่คิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
อะไร อะไรครับพี่บี
ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ
ฮ่าขอชิงสุดๆความคิดปีนะขอโทษนะเป็นอยู่คนเดียวแหละท่าทาง โอเคครับคำถามต่อไปเพราะว่าเรารู้แล้วแหละเมื่อกี้โปบอกแล้วโปจะชอบภูเขาคำถามสุดท้ายแล้วแหละอันนี้ ไมค์ชอบฤดู ไหนที่สุด ไมค์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุยที่อาโป ไมค์ชอบฤดูไหนที่สุด อาโปไทยถูกนะ
ให้เพื่อนๆทายได้ไหมครับคิดว่าผมชอบฤดูไหนที่สุด
แต่ก็แต่คิดว่าก็ไม่ผิดนะ เอออ่ะดูเฉลยดีกว่าหนึ่งสองอ่ะไม่ไม่ได้ตอบ โอเคพร้อมนะ โอเคหนึ่งสองสามดูกันไมค์ตอบว่าฤดูหนาวอโปตอบว่าฤดูรักครับผม
ฤดูรัก
แล้วเพลงก็ขึ้นเบาๆ
เพราะว่าทุกๆงานที่ไปหรือทุกๆครั้งที่เจอแฟนๆเขามักจะบอกว่าแบบ เขามักชอบเล่นมุกว่าแบบแบบพี่รักน้องๆนะเฮียรักน้องๆนะ
เอ้ยวันนี้ได้ยินคำนั้นหรือยังอ่ะ เอายังอ่ะ
รักนะจ๊ะ แหมโปก็
โอเคแต่แต่คุณชอบฤดูหนาวมากกว่าใช่ไหม ไม่ไม่นะถ้าถ้าเอาฤดูจริง
ใช่ อ่าถ้าฤดูจริงๆใช่ฤดูหนาว
ๆชอบอากาศร้อน
ถ้าอยู่ในไทยต้องฤดูหนาว
โอ้โหแล้วพี่ร้อนคนเดียว
เพราะถ้าฤดูร้อนในไทยมันจะมีความแบบว่า
ก็เจอได้ทั้งปีอ่ะมา
อ่ามันจะมีความแบบรุนแรง
อ่า
ครับก็เลยฤดูหนาว
อ่า
ก็เหมือนแบบเหมือนกลับมาทุกห้องทุกกลับมาที่ห้องทุกครั้งจะรู้สึกแบบผ่อนคลาย
ที่ห้องเขาไฟสวยป่ะ
แป๊บหนึ่งขอไปทำภารกิจแป๊บหนึ่ง
ผมก็อยากฟังตอบพี่นิดเดียวคำถามเดียว
ครับ
ไฟที่ห้องเขาสวยไหมเขาตั้งไฟ
ไปไปห้องมันเสีย
ทันบ้างเมื่อกี้มีใครแคปไว้ทันบ้าง อยากฟังอีกครั้ง ว่ะ ไม่ซ่อมเหรอ ไม่ซ่อมเหรอไฟที่ห้องอ่ะ
แต่ตอนนั้น
ทำไมเปลี่ยนสีจริงสีจริงนะ
ไฟปึ๊บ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  ก็เลยต้องใช้ไฟนี่แหละไฟติดต้นคริสต์มาสเอ้ยนี่นี่ผมว่าผมจะ
อ่า
อะไรจัดต้นคริสต์มาสอยู่
เออโอเคมันจัดคนเดียวมันเหนื่อยนะ
จัดได้จัดได้ผมโอเค
พี่แกถนัดสีเขียวด้วยนะพี่แกถนัดสีเขียวโอเคอยู่ใน